พอเคลื่อนไหวในตอนเช้าตอนบ่ายอนุทินชาญวีรกุลให้สัมภาษณ์ว่าอะไรรู้ไหมครับอนุทินชาญวีรกุลบอกว่าเรื่องคาสิโนเคยบอกนายกรัฐมนตรีไปแล้วถ้ามันมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจริงทำไมไม่ทำประชาวิจารณ์ให้พี่น้องประชาชนเขาตัดสินใจอ่ะมันพูดก็เหมือนดีพี่น้องครับถ้ามองในมุมหักหน้านายกก็มองได้ถ้ามองในมุมหักหน้านายกก็มองได้ว่าพูดเช่นนี้ก็เหมือนว่าอย่าเพิ่งดันคาสิโนเข้าสภาทำไมไม่ทำประชามติก่อนแต่ถ้ามองในมุมหนึ่งก็คืออ้าวก็คุณไปอนุมัติผ่านคอรอมอทำไมเราทำไมไม่ทำประชามติก่อนก็เหมือนเล่นเกมสองหน้าเอาตัวไปซ่อนไว้หลังประชามติแต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจการเมืองมันชกเต็มหมัดไม่ได้มันไม่เหมือนนักเลงแบบคปทฝ่ายการเมืองจะชกคนเนี่ยเขาบอกว่าอย่าชกสุดหมัดยั้งยั้งไว้หน่อยยั้งยั้งไว้ถอยหน่อยมันเป็นลักษณะของฝ่ายการเมืองชกคนอย่าชกสุดหมัดแต่นักรบประชาชนแบบพวกเรายังไงมันก็ต้องชกสุดหมัดให้มันเต็มที่ไปเลยใช่ไม่ใช่